สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเข้าสวนนะคะ จะใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะคะ ต้นต้นฝรั่งกำลังออกลูกเยอะเลยค่ะเดี๋ยวจะห่อห่อไปแล้ว รอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาห่ออีกค่ะ ลูก ลูกโตละ อันนี้ก็ห่อถุงใหญ่ เดี๋ยวจะพามา ใส่ปุ๋ยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ฟ้าหลังฝนค่ะ จะให้มาดูความดกของฝรั่งของเรานะคะ เราใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก อันนี้หมักมูลแพะกับ เอ่อ เศษไม้นะคะ เศษใบไม้ค่ะ หมักไว้ก็หลายเดือน มูลแพะนี่มันจะละลายช้าค่ะ อ่า แต่ว่าใช้ได้ค่ะ นะคะ เราก็ห่อเป็นบางส่วนแล้วค่ะ รับรองว่าดกค่ะ นี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอก เพราะว่าเราเน้นเกษตรอินทรีย์นะคะ นี่นะคะ เทคนิค เทคนิคการทำให้ฝรั่งดกนะคะ อันดับแรกก็คือ รดน้ำ รดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็โน้มกิ่ง แล้วก็เด็ดยอดค่ะ แล้วก็นับเลยนะคะ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่สี่ ที่ห้า เราเด็ดเลยค่ะ อ่า กรรไกรตัดเลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย มันก็จะแตกแบบนี้ค่ะ เห็นไหม อันนี้ตัวที่เราเด็ดนะคะ เด็ดยอด แล้วมันก็จะแตกเป็นสองข้าง แล้วมันก็จะมีลูกค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเด็ดต่ออีกค่ะ เราจะไม่ให้มัน กางออกไปไกลค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จากการเราเด็ดเหมือนกันค่ะ เด็ดยอดแล้วมันก็จะแตกเป็นแขนงแล้วมันก็จะออกลูกค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่กับนี่ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ตรงปลายยอดตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะเด็ด เด็ดตัวนี้ออกให้เหลือแต่ ช่อดอกค่ะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ถ้าใครไม่เน้นอินทรีย์ก็ใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ไม่ค่อยได้บำรุงเท่าไหร่นะคะ เราจะหยิบให้มันดอกมันสมบูรณ์ค่ะ บางทีเพี้ยก็เยอะไม่ได้มามาดูแล มันก็จะมีเพี้ยหน่อย เพี้ยแป้งก็ไม่เป็นไรนะคะ เรารดน้ำฉีดใส่เลยค่ะ เพราะว่าเวลาเป็นลูกแล้วเราจะห่ออันนี้เห็นไหมคะ ลูกโตมากพอดีห่อ กระดาษไม่ค่อยหุ้มเท่าไหร่ นี่ค่ะ มันก็เลย มันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็จากการที่เราเด็ดเหมือนกันค่ะ เด็ดยอดมันก็จะแตกเป็นสองแขนงนะคะ สองช่อขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ ดกดกมาก ลองทำดูนะคะ แค่สามขั้นตอนก็คือ ดูแลนะคะ ดูแลต้นให้มันสมบูรณ์ก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำแล้วก็โน้มกิ่งเด็ดยอดค่ะ รับรองว่าออกให้รับประทานได้ทั้งปีค่ะ นี่นะคะ จะให้ดูลูกนี้ ห่อไม่หุ้มเพราะว่าลูกมันใหญ่ ใหญ่มากเลยค่ะ อ่า ปุ่มตะป่ำเลย จะเด็ดอันนี้แหละ นี่ค่ะ ให้ดู ถ้าเราห่อได้ดีมันก็จะสวยกว่านี้อยู่ค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราปลูกรับประทานค่ะ พอดีถุงมันเล็กไปค่ะ ลูกมันใหญ่นะคะ ดูสิคะฝ่ามือ